วันนี้คุณเคยตั้งคำถามไหมคะว่า มีบทสวดมนต์บทไหนบ้าง ที่สามารถเรียกเงินเรียกทอง เสริมโชคลาภ เสริมดวงการเงิน ให้ชีวิตไหลลื่นไม่ติดขัด สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เราจะพาท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งพลังคำสวด ที่ไม่ใช่แค่เสียง แต่คือแรงคลื่นบุญที่จะดึงดูดพลังงานดีๆ เข้ามาในชีวิตของคุณ ในตำราโบราณ รวมถึงพระเกจิชื่อดังหลายรูป ล้วนกล่าวถึงพลังของคาถาแห่งทรัพย์ ที่หากสวดมนต์ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ มีศรัทธาที่แน่วแน่ ย่อมดึงดูดทรัพย์ เงินทองเข้ามา เหมือนแมลงถูกแสงไฟล่อ คลิปนี้เราจะเปิดเผยเจ็ดบทสวดมนต์ที่ผู้ศรัทธานับถือว่าเรียกเงินเรียกทองได้จริง ไม่ใช่ไสยศาสตร์ แต่เป็นศาสตร์แห่งจิตที่เข้มขลัง ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มบทแรกกันเลยค่ะ บทที่หนึ่ง คาถาเงินล้าน ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ สัมปะจิตฉามิ นะมามิหัง สุโขโต นะโมพุทธายะ สัพเพ ชะนา พะลายันติ สัพเพ ธะนะ พะลายันติ สัพเพ ลาภา พะลายันติ สัพเพ โภคา พะลายันติ นี่คือคาถาที่ถูกขนานนามว่าเรียกทรัพย์อันดับหนึ่ง ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง แนะนำให้สวดทุกวัน ยิ่งสวดมาก ยิ่งเปิดทางบุญมาก วิธีสวดให้จุดธูปห้าดอก ตั้งนะโมสามจบ แล้วสวดคาถานี้เก้าจบ จากนั้นน้อมจิตอธิษฐาน ขอให้ทรัพย์ไหลมา ลาภมาไม่ขาดสาย บทที่สอง คาถามหาลาภ โสภควาพุทโธ โสภควาธัมโม โสภควาสังโฆ ลาภลาภัง ภวันตุเม บทนี้นิยมสวดก่อนออกจากบ้าน ก่อนเจรจาธุรกิจ หรือก่อนทำงานสำคัญ จะช่วยเปิดทางให้พบเจอคนดี เจองานที่เป็นโชคลาภ มีลาภปาก ลาภเงิน ลาภเสน่ห์ บทที่สาม พาหุงมหากา พาหุง สหัสสมะพินิจมิตตสาวุทันตัง แม้จะเป็นบทสวดใหญ่ แต่ถ้าใครตั้งใจสวดทุกวัน เช้า เย็น ก่อนนอน จะมีพลังปัดเป่าภัย เปิดทางโชคลาภที่ติดค้าง ช่วยให้การเงินคล่องตัว แคล้วคลาดจากคนเบียดเบียนโชค บทที่สี่ พระคาถาชินบัญชร พระคาถานี้ไม่เพียงแค่ป้องกันภัย แต่ยังช่วยเรื่องเมตตามหานิยม ให้คนรัก คนเมตตา เหมาะสำหรับผู้ค้าขาย หรือพบปะผู้คน บทที่ห้า คาถาเสกเงินใส่กระเป๋า นะชาลีติ นะโมพุทธายะ นะมะพะทะ บทนี้นิยมเสกใส่กระเป๋าสตางค์ ท่องทุกครั้งก่อนนำเงินออกใช้ เชื่อว่าเงินจะหมุนเวียนไม่ขาดมือ เป็นบทเก็บเงิน เรียกเงิน กันเงินรั่ว บทที่หก คาถานะโมห้าจบก่อนออกจากบ้าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สวดบทนี้ห้าจบ ก่อนออกจากบ้าน แม้จะดูเหมือนเป็นคาถาธรรมดา แต่หากสวดด้วยจิตที่แน่วแน่ ทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน จะเปิดทางให้พบโชคดี ลดอุปสรรคที่ขวางทางเงิน บทที่เจ็ด คาถาเงินแสนของหลวงพ่อปาน นะโมพุทธายะ สวดแล้วอย่าคิดร้ายกับใคร สวดแล้วอย่าทำบาป แล้วทรัพย์จะหลั่งไหลเข้ามา บทสั้นๆนี้ แต่ท่านหลวงพ่อปานบอกว่า ใครตั้งใจสวดบ่อยๆด้วยศีล เงินจะไหลมาหาเอง เทคนิคเสริมพลังบทสวด หนึ่ง ตั้งจิตก่อนสวด สำคัญที่สุด สอง อย่าสวดด้วยความรีบร้อน สาม ทำใจให้ว่าง แล้วระลึกถึงบุญ สี่ ถ้าสวดตอนจิตสงบ เช่น ก่อนนอน ตื่นเช้า พลังจะเข้มขลังที่สุด การสวดมนต์คือการเปลี่ยนพลังชีวิต เมื่อคำสวดออกจากปาก ถ้าใจเราศรัทธา จักรวาลจะตอบสนองพลังนั้น ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่คือพลังจิตที่สะอาดบริสุทธิ์และมั่นคง ชีวิตที่มีสติ มีบทสวดเป็นเครื่องนำทาง จะไม่หลงทาง และจะดึงดูดโชคลาภ โชคดี เข้ามาในเวลาที่เหมาะสม ขอให้บทสวดเหล่านี้ ช่วยเปิดทางการเงิน เสริมโชคลาภ ให้คุณทุกคน ขอให้ร่ำรวยอย่างมีสติ และแบ่งปันบุญนั้นสู่ผู้อื่นต่อไป ขอให้ชีวิตคุณ เปล่งประกายเหมือนทองแท้ ที่ไม่ต้องขัดก็สว่างอยู่เสมอค่ะ